ครึกครื้นครับ
คือตัวแทน
เสียงใช่ครับ
เสียงกรี๊ดดังไปจนถึง BTS เลย
<laughs> ใช่ใช่ฮะ
ทั้งตัวแทนแล้วก็แฟนคลับของน้องให้การตอบรับดีมากครับผม
ครับผม ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันพิเศษนะครับผมสำหรับการเปิดตัว BOTA-P ก็ หลายคนอาจจะงงสงสัยว่า BOTA-P คืออะไรครับคุณเบนครับผม
ครับผม จริงๆ BOTA-P ก็คือเป็นโปรตีนในรูปแบบแคปซูลครับผมก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราเพิ่งแบบว่าผลิตออกมานะครับผมตอนนี้แต่จริงๆเราลองจำหน่ายมาประมาณ5ปีแล้วนะครับผลตอบรับแล้วก็เขาเรียกว่า
ครับ ครับ ครับผม อืม
ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากกว่า 90% นะครับผมมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบ
ครับ ครับ
พกไปที่ไหนก็สะดวกนะครับผมเป็นในรูปแบบของแคปซูลนะครับผมมันเป็นโปรตีนที่ปกติเราจะรู้จักกับโปรตีนชง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
shake เนาะนะครับแต่อันนี้คือหยิบมากินได้เลย
ใช่โอ้โห โปรตีนชง shake อาจจะยุ่งยากในการพกพานะครับผมอาจจะ
ใช่
ใส่กระเป๋าใส่อะไรบางท่านไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอาจจะไม่สะดวกนะครับการที่มีซอง BOTA-P สักหนึ่งซองเนี่ยพกไปกินด้วยระหว่างทำงานหรือว่าการไปเที่ยวหรือออกกำลังกายผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพครับผม
ใช่ครับผมไม่ว่า
อืม คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานหรือถ่ายละครในสถานที่หรือในโอกาสที่เราไม่ค่อยที่จะได้มีอาหารการกินที่ถึงเขาเรียกว่าถึงกับร่างกายหรือว่าถึงกับกล้ามเนื้อที่เรามีอยู่นะครับการที่เรามีตัวอาหารเสริม BOTA-P นะครับผมซึ่งเป็น โปรตีนในรูปแบบของแคปซูลนะครับผมพกพาไปด้วยในเวลาเราไปทำงานไปเที่ยวนะครับผมหรือว่าไปต่างประเทศด้วยก็ตามนะครับผมเองก็พกไปกินจริงๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ให้สารอาหารของโปรตีนกลับมาสู่ร่างกายในวันที่เราขาดนั่นเองครับผม
ครับผม
แบบณเดชน์ตอบโจทย์คนแรกยังไง
โอ้โหตอบโจทย์มากเพราะว่าน้องเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้ง body ถึงเรื่องของการกินด้วยจริงๆก็ตอบโจทย์คือณเดชน์ก็เป็นเหมือนคนทั่วไปครับผมยิ่งการทำงานของณเดชน์เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบต้องทำงานบางทีมันไม่เป็นเวลาด้วยนะครับฉะนั้นการรับประทานอาหารเสริมหรือการกินโปรตีนบางทีก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำแล้วก็น้องรักในการออกกำลังกายคือออกแบบหนักมากนะครับผมเห็นในเรื่องของการเตรียมตัวตอนถ่ายโฆษณาเนี่ยคือแบบน้องเตรียมตัวหนักมากนะครับผมนับว่าเป็นแบบเหมือนกลุ่มคนรุ่นใหม่พอเราได้โปรโมทว่าน้องณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยคือแบบตอนนี้ก็คือขึ้นทุกหน้าหนึ่งไปเลยว่าแบบซิกแพคต่างๆเอยอะไรเอยนะครับผมเพราะว่าเหมือนแบบเป็นอีกหนึ่งคนที่มาเป็น
ครับ ครับ
inspiration ให้กับหลายๆคนมาดูแลตัวเองครับผม
ครับ ส่วนใครที่แบบว่าสนใจอยากจะ
ครับ
รับ BOTA-P ไปลองทานดูก็ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของโบต้าพี
ใช่ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกเลยครับผมแล้วก็สามารถสมัครตัวแทนจำหน่ายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา train ระบบตัวแทนจำหน่ายในรูปแบบของการให้ทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผม
อ่ะณเดชน์ฝากอีกทีแล้วกัน
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่นะครับผมกำลังมองหาโปรตีนนะครับผมเป็นทางเลือกอยู่นะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับแล้วก็คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือว่าใครก็ตามนะครับผมที่ทานอาหารอาจจะไม่ค่อยครบ 5 หมู่หรือไม่ค่อยตรงเวลานะครับผมก็แนะนำครับ BOTA-P PROTEIN รูปแบบแคปซูลนะครับผมได้ข่าวว่าเป็นรายแรกรายเดียวด้วยนะครับผมในประเทศเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับรับรองว่าสะดวกง่ายโปรตีนเน้นๆครับ
ใช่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  ครับผม ขอบคุณนะครับ